สวัสดีครับ มาพบกับผม Elliottwave 125i อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปนะครับ BTC นะครับมานานเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการอัปเดตนะครับคลิป รับกราฟ BTC ให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่เราตาม loop มาอาจจะมีเสียงธรรมชาติเยอะมากไปหน่อยนะครับ เพราะว่า แอด <laughs> มาต่างจังหวัดนะครับ อยู่บ้านนอกนะครับ มาอยู่กับตายายนะครับ ว่าจะกลับเร็วๆนี้แหละ ประมาณอีกไม่น่าจะเกินสัก2อาทิตย์นะครับ เสร็จธุระทุกอย่างแล้ว <coughs> เอามาต่อกันดีกว่าสำหรับ BTC ตัวนี้นะครับ ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนต่างๆด้วยสำหรับ BTC ตัวนี้ตั้งแต่เราได้ตามมาตั้งแต่ตอนแรกนะก็คือเป็น 1 2 3 4 5 เนาะลงมาเป็น A B C ที่เราคิดไว้ตรงนี้นะครับ แต่พอมาถึงวันนี้ที่กราฟมันเฉลยออกมานะตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วตรงเนี้ยแอดมองว่าถ้ามันจะเป็น A B C จริงๆนะ มันควรที่จะกินเวลานานและยืดเยื้อกว่านี้เหตุผลเพราะ loop ก่อนหน้าในปี 2018-17 เนี่ย เฉพาะ loop แรกที่เป็น 1 2 ตรงเนี้ย มันก็กินระยะเวลาไป 1 ปีเต็มๆนะครับ ตรงนี้มันเพิ่งลงมาได้แค่ 1 ปี ทั้งที่มันเป็น loop cycle ที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่า loop ก่อนหน้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้ peak สุดก็แค่ 20,000 เหรียญนะครับ แต่ตรงนี้มัน peak ไป 60,000 เลยนะครับ เลยกันไปประมาณ 3-4 เท่าเนาะ ดังนั้น loop ตรงเนี้ยการปรับ correction นะควรจะกินเวลานานนะครับ ยืดเยื้อกินเวลานานมากกว่า loop ที่เป็น loop ก่อนหน้า เพราะ loop ก่อนหน้าเป็น cycle ที่เล็กกว่านึกออกใช่ไหมฮะ ฉะนั้นตรงเนี้ยจากที่เราเคยมองไว้ว่ามันเป็น A B C แล้วมันอาจจะจบ corrective ในขา C ตรงเนี้ยโดยการเป็น A B C X A B C นะครับ ที่เราตามเป็น B of non ชุดสุดท้ายตรงนี้เนาะชุดที่ 2 หรือเปล่า A B C X โอเค A B C ดังนั้นมันตามมาตรงนั้นนะที่เราตามมาตลอดมันไม่ถูกนะ เพราะว่าในขาตรงขาที่ 3 ตรงนี้ที่เรามองว่าเป็น C เนี่ย ถ้าเราซูมเข้าไปดูย่อยๆมันไม่ได้ตาม A B C X A B C มันเป็น 1 2 3 4 5 ที่กฎของการสลับอาจจะดูเพี้ยนๆไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าสลับนะครับ ในกฎของการสลับเนี่ยจริงๆมันเป็นซ้ำกันได้นะ เพียงแค่ขอแค่ทางด้านระยะเวลาระยะทางแล้วก็ loop ของ cycle นะครับ แล้วก็มันจะมีประมาณ 4-5 ข้อนี่แหละที่เป็นกฎของการสลับที่แบบว่าแค่แตกต่างกันแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือถือว่าเป็นกฎของการสลับได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ <coughs> ลองดูตรงนี้ 1 2 3 4 มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น 5 4 มันอยู่ตรงแท่งแดงนี้ และบางคนก็มองว่าเป็น 1 ย่อ A ปรับ B ลง C ตรงนี้เป็น 2 นะครับ เป็น flat นะครับ ตรงนี้เป็น A B C นะครับ เป็นในรูปแบบของการเป็น common flat นะครับ ตรงนี้เป็น C failure เนาะ เป็น double bottom ตรงนี้ อย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ขึ้นไปนะครับ เป็น wave 3 ย่อ A ปรับ B แล้วก็ลง C เป็น 4 แล้วก็ทิ้ง 5 ขึ้นไปต่อนะครับ เสร็จแล้วดังนั้นนะครับ ตอนที่ย่อลงมาตรงนี้มองว่าเป็น A B C แรกที่เรามองว่าเนี่ย A B C แต่มันไม่ตาม loop cycle ที่เรามองไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจจะซูมเข้าไปให้ดู ตรงนี้นะครับก่อนหน้าที่เรามองว่าเป็น A B C X A แล้วปรับ B แล้วเดี๋ยวลง C ต่อ เพื่อที่จะเป็น non ชุดที่ 2 ชุดสุดท้ายนะครับ แต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดการไว้ และมันทำการ sideway ออกตรงนี้บริบทของการ sideway เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน 1 ก็คือไม่เป็น wave 2 ก็ wave 4 หรือ wave B นะครับ ดังนั้นตรงนี้มันอาจจะพิจารณาเป็น wave 4 ร่วมด้วยก็ได้นะครับ อย่างงนะไม่งงนะ บริบทของการ sideway จะมีอยู่ใน 3 wave ด้วยกัน ก็คือไม่เป็น wave 2 ก็เป็น wave 4นะครับ ไม่เป็น wave 2 ก็เป็น wave 4 ไม่ก็เป็น wave B นะ B สามารถ sideway ได้นะครับ แต่ในต้องเป็น sideway ในรูปแบบของการเป็นสามเหลี่ยมปากปิดเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับจริง ๆ แล้ว loop ของความสมส่วนเนี่ยมันไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใน structure นะครับกฎโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยได้บอกไว้ว่า wave 3นะครับจะต้องไม่สั้นที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าจริง ๆ แล้ว มันบอกว่าไม่จำเป็นต้องสั้นที่สุดนะครับ ซึ่งเราดูตรงนี้จริงๆ wave 5ก็ควรคงจะสั้นที่สุดแล้วแหละ ถ้าเรามองตรงนี้เป็น 1 2 ปรับ 3 4 sideway แล้วก็ลงนะตรงนี้เป็น 5 นะครับ 3 ไม่ควรที่จะสั้นที่สุดนะครับ แล้วก็ใน wave 1 3 5 ต้องมีคลื่นใดคลื่นหนึ่งเป็นคลื่นขยายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกไว้ในทฤษฎีนะครับ แต่ถ้าเราตามความเป็นจริง มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปก็ได้ จริงๆ wave 3 มันไม่สั้นที่สุด และก็ไม่มีคลื่นใดคลื่นหนึ่งเป็นคลื่นขยาย ซึ่งมันอาจจะขยายซึ่ง wave 1อาจจะยาวกว่า wave 3นิดนึงก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 ลงมาเพื่อที่ loop ทั้งหมดตรงนี้เพิ่งจะเป็น A ที่ 1 นะครับ เป็น A ของ correction ทั้งหมดทั้งชุดนี้นะครับ เป็น 1 2 3 4 แล้วก็ลง 5 นะครับ เพื่อที่จะทำการจบ correction wave A wave แรกนะครับ ซึ่งในรูปแบบของการเป็น A เนี่ยบริบทของ A ที่ดีนะครับไม่ควรจะปรับลึกเกินนะครับ 61.8%แต่ตรงเนี้ยมันเกินมาแล้วนะครับ มาอาจจะถึงประมาณเท่าไหร่เนี่ย 78.6 แล้วนะครับ ตรงนี้นะ8ประมาณ 78.6%ก็ถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะลึก แต่จริงๆ คือการที่เป็น A ที่ดีไม่ควรที่จะปรับเกิน 61.8%ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าการที่ปรับเกิน 61.8%จะไม่สามารถเป็น A ได้นะครับ ตรงนี้ก็อย่าเข้าใจผิดกันด้วยเนาะ ตรงนี้ในมุมมองแอดณตอนนี้นะปัจจุบันเลยนะ แอดมองว่า มันมีอยู่แค่ 2 แบบด้วยกันคือ 1 2 ตรงเนี้ย3ย่อ 4 แล้วก็ลง 5 นะครับ เพื่อที่จะมาเป็น wave A ที่ 1 แล้วก็ปรับขึ้นไปเป็น B แล้วก็ลง C ต่ออีกชุดหนึ่งอาจจะออกมาในรูปแบบนี้ก็ได้เป็น A B C เป็นแฟดยักษ์ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมองว่าตรงนี้เป็น A B C เลยซึ่ง loop ในการเก็บของนะครับ ความยืดเยื้อกินเวลาของมันแอดมองว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กเกินไปนะครับ มันไม่สามารถขึ้นได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรามองว่าตรงนี้เป็นการปรับ 1 2 นะครับ เป็น A B C และ C จบตรงนี้ในความสมส่วนของ C เนี่ยมันควรที่จะเป็นแรงขายมันควรที่จะเยอะกว่าคลื่น A นะครับ เพราะว่ามันเป็นบริบทของการทิ้งของนะครับ A เนี่ยเป็นคลื่นที่แบบว่า ประมาณถ้าเอาตาม psychology มันก็จะบอกไว้ว่าประมาณว่าคลื่น A เนี่ยเป็นคลื่นที่แบบว่าจะลองขายลงมาครั้งแรกนะครับ ตลาดยังมีความรับรู้ได้อยู่ว่าราคาอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปใน wave B ได้ก็เลยยังมีแรงขายที่ยังน้อยอยู่ แต่พอกลับขึ้นไป wave B แล้วเนี่ยการลง wave C ของเขาเนี่ยมันมีอยู่ทั้ง truncated zigzag normal zigzag elongate zigzag นะมันมีทั้ง 3 แบบ ดังนั้นในเชิง logic เนี่ยเชิงจิตวิทยาของคลื่น C เนี่ย ตามโครงสร้างพื้นฐานของคลื่น C จริงๆ มันควรจะมีแรงขายที่จะเยอะกว่าคลื่น A อยู่เสมอนะครับ ในรูปแบบของการเป็น ซิกแซกเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะเจอว่าไอ้ truncated กับ normal เนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เรามักจะเจอแบบเป็น elongate เลยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ normal กับ elong เลยประมาณนั้นใน truncated มันอาจจะเจอได้น้อยมากนะครับซึ่งแรงขายในคลื่น C สุดท้ายที่เราจะเจอว่ามันเป็นซิกแซกแบบสั้นๆเนี่ยอาจจะน้อยนะครับดังนั้นเรามองว่าตรงนี้เป็น A B C แต่ C มันยังมีแรงขายที่น้อยกว่า และก็ยังพอๆกันกับคลื่น A ด้วยดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็น 1 2 3 แล้วปรับ4 sideway นะครับ1 2 ซิกแซก3 4 sideway ลง 5 ต่อ 5 ตรงนี้เพิ่งจะเจอแค่อะไรครับ M1 เท่านั้นเอง ตรงนี้อาจจะเป็น A B แล้วก็ลง C เนาะเห็นไหม A A B C เป็น B แล้วก็ C ตรงนี้ในสามเหลี่ยมเนี่ยพอหลุดลงมาตรงเนี้ยคือคลื่น5สุดท้ายคลื่น5สุดท้ายก็จะเป็นประกอบไปด้วยอะไรอาจจะเป็น direction ในรูปแบบของการเป็น non standard small x wave ก็ได้ หรืออาจจะเป็น impulse 5 wave ก็ได้นะครับอาจจะเป็น 1 2 3 4 5 ลงมา เพื่อที่จะเป็น wave 5 นะครับ ตรงนี้นะครับ volume เทก็ยังเยอะอยู่นะครับ ยังแบบว่าแรงขายก็ยังเยอะกว่าแรงซื้อนะครับ ตลาดยังไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ยังไม่ได้บ่งบอกถึงการกลับตัวของเทรนที่ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวแอดมองว่าราคาน่าจะกลับขึ้นไปยืนเหนือถึง 25,000 ได้ก่อนนะครับ ถึงจะเกิดการกลับตัวของเทรนที่ชัดเจน และตรงนี้จะเป็นเพียงแค่ A ชุดที่ 1 ของ correction ทั้งหมด หรือจะเป็น A B C จบเลย และทั้งหมดตรงนี้จริงๆ จบ C ตั้งแต่รูปแบบของการเป็น normal ตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้ว และตรงนี้ที่พยายาม sideway เนี่ยคือการพยายามทำ new cycle การทำรอบใหม่ขึ้นใหม่ แต่ขึ้นไม่ได้ก็หลุดลงต่อ นะครับ ก็จะประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นและเกิดการทิ้งตัวลงมาและทำรอบใหม่จิ๋วๆอีกรอบนึงและสามารถขึ้นได้และ break all time high ไปเลยแสดงว่า C จบตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้วแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าณตอนนี้ถ้าให้ที่เท่าที่แอดดูแอดว่ามันเป็น 1 2 3 4 5 แล้วแหละ ตอนแรกมองว่ามันเป็น A B C นะครับ จริงๆ 1 3 5 มันจำเป็นต้องมีคลื่นใดคลื่นหนึ่งที่เป็นคลื่นขยาย ถ้าเราดูตรงนี้มันก็คงไม่ได้แบบเป๊ะกันซะ100%ได้ขนาดนั้นนะครับสำหรับตรงขา 1 กับ 3 ตรงนี้เนาะ และตรงนี้กฎของการสลับ 2 กับ 4 เข้ากันด้วยนะครับ 4 นะครับกับ 2 เนี่ย การ sideway เนี่ยมันจะมีแค่ไม่ wave 2 wave 4 ก็ wave B มีอยู่แค่ 3 wave นะครับ ดังนั้นในการที่เราเจอ correction ชุดขาลงชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย มันก็มีเป็นไปได้ว่าถ้ามันไม่ใช่ wave B มันก็ต้องเป็น wave 2 ถ้ามันไม่ใช่ wave 2 มันก็ต้องเป็น wave 4 ดังนั้นมันก็พิจารณาร่วมได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ และยิ่งมาดูกฎโครงสร้างนี่ครับ กฎเนี่ยครับ ตรงนี้เห็นไหม กฎของการสลับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะครับ เสียงรถมานะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น A B C เป็น zigzag ตรงนี้ก็จะเป็น flat แล้วก็ลง 5 ต่อนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น1 rebound 2 3 4 5 ลงมาเพื่อที่จะเป็น wave 5 สุดท้าย และอาจจะไปจบจริงๆ อยู่ที่ราคาราวๆสักประมาณ 10,000 ถึง 8,000 ดอลนะครับ ส่วนตัวแอดมองว่ายังลงได้อีกนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่การแรลลี่นะครับ rebound เพื่อลงต่อมากกว่าที่จะเป็นขาขึ้นเพื่อที่จะกลับตัวขึ้นไปเลย แต่ถ้าถามว่ามันจบได้เลยไหมตั้งแต่ตรงนี้มันก็มีความเป็นไปได้ว่าไอ้แท่งแดงๆแท่งนี้นะครับที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยอาจจะเป็น mono down และ complete wave 5ถัดไปได้เลยนะครับนึกออกไหมก็สามารถจบได้ตั้งแต่แท่งนี้แท่งเดียวเลยเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ถ้าถามความสมส่วนจริงๆมันก็ควรจะลงต่อนะครับแต่ BTC อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไอ้กราฟตัวนี้มันมักจะผิดคาดอยู่เสมอนะครับ ตรงนี้ก็ต้องอันนี้หน่อยนะครับ ต้องเผื่อใจนิดนึง ถ้าใครจะเข้า long โซนนี้ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ราคาสักโซน support สุดท้ายตรงนี้ประมาณ 1,700 ลงไปเนี่ยหรือประมาณสักหมื่นต้นๆเนี่ยหมื่นหนึ่งเลยอ่ะหมื่นเหรียญแล้วก็ลงไปประมาณสัก 8,000 6,000แอดมองว่าตรงโซนนั้นน่าจับตามองนะครับ ดังนั้นสำหรับ BTC ณตอนนี้สำหรับมุมมองของแอดมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ A นะครับทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ A ครั้งที่ 1 ของ correction ทั้งหมดตรงนี้นะครับของ loop cycle นี้ลงมาเป็น A แล้วเดี๋ยวปรับ B แล้วเดี๋ยวลง C ต่อนะเพราะว่า loop มันจะเล็กเกินไปถ้าเทียบกับ loop ก่อนหน้า หากมันจะเกิดการ to the moon เพื่อที่จะไปต่อจริงๆมันก็ควรที่จะบริบทของคลื่น2มันก็ควรที่จะกดตัวลึกนะครับกดราคาเก็บของยืดเยื้อกินเวลานานนะครับซึ่งการลงมาแค่นี้ของ wave 2ถือว่าลงน้อยอยู่ มันควรจะไปสัก 80 หรือ 94.2%เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าหากเป็นซิกแซกเนี่ยยิ่งจริงจังเลยอะถ้าเป็นซิกแซกนี่แบบมันไม่ใช่จะมาลง 78.6 แค่นี้อะมันควรที่จะลึกกว่านี้นะครับในบริบทของการเป็น wave 1 2 แรก เรามักจะเจอแบบนั้นอยู่เสมอนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไป backtest ดูนะครับว่ากราฟหลาย ๆ ตัวที่เราได้เรียนรู้ศึกษาและเกิดมาจากอดีตนะครับ มันเป็นอะไรประมาณเป็นยังไงบ้างนะครับ ออกมาในรูปแบบอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาดูนะครับ แล้วก็หาจุดเข้าออกที่แบบ ที่แบบไม่ต้องรีบนะครับ ลองดูให้ดูตลาดใหญ่ๆเนี่ยให้ดูตัวของ BTC เนี่ยเป็น main หลักนะครับ ว่า BTC เนี่ยยังอยู่ใน downtrend อยู่ใช่ไหม downside มันยังเหลืออยู่นะเนี่ย gap ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ยังมี range นะครับให้มันลงต่อได้อีกนะครับ ตรงนี้เราก็ยังต้องระวังว่าถ้าเกิดมันลงมาถึงขนาดนี้ alternate coin ทั้งหลายเนี่ยมันจะลงไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อไอ้พวกfundamental มากนักนะครับ เพราะว่ากราฟมันคือตัวบ่งบอกราคาที่ชัดเจนนะครับ คนร้อยร้อยคนทั้งร้อยล้านคนบนโลกหรือกี่ล้านคนเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันทุกทุกวันนะครับ แต่ว่ามันจะสามารถเข้าไปดูกราฟเนี่ยได้แทบจะทุกคนเลยนึกออกไหมคือไม่ได้มีใครที่จะได้ไปสนใจอ่านหรอกครับ ว่า fundamental มันจะดีไม่ดีเพราะมันหลอกได้นะครับ เขาพูดอะไรออกมาเขาจะวางโปรเจกต์ยังไงมันบอกได้หมด แต่ถ้ากราฟมันไม่สวยเชื่อเถอะครับว่าคนทั้งโลกก็ไม่ซื้อครับ อย่าง BTC ตรงนี้มันก็ยังอยู่ใน downtrend ที่ยังมองไม่ได้เห็นเลยว่ามันจะเป็น uptrend ไปอีกเมื่อไหร่นะครับ ดังนั้นตลาดแบบนี้นะครับ และดูเนี่ย volume ขนาดลงมาถึง 78.6 แล้ว volume sell ยัง peak อยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้มี volume buy ที่แบบกลับเข้ามาให้อุ่นใจแล้วเออแรงซื้อในตลาดเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะเฮ้ย ต่อไปนี้จะเป็นการกลับตัวแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ย คือมันไม่ complete นะครับ มันยังไม่จบอะส่วนตัวแอดมองว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดมันเด้งกลับขึ้นไปเลย ก็อย่าเพิ่งอุ่นใจนะครับ อาจจะเป็นเพียงแค่ A แล้วปรับ B strong แล้วเด้งกลับขึ้นไปเป็น C fail แล้วเดี๋ยวลง 5 ต่ออีกทีหรือเปล่าก็เป็นได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณ 1 A B C 2 3 นะครับ A แล้วก็ปรับ B strong แล้วก็ลง C 4 ในรูปแบบของการเป็นแฟดก็ได้นะตรงเนี้ยไอ้ขาที่เด้งๆขึ้นไปตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็น M1 M2 ของ wave 5 สุดท้าย แต่อาจจะเป็นเพียงแค่การปรับขึ้น C of 4 นะครับที่ยังไม่จบนึกออกไหมก็จะเป็น A ปรับ B ตรงเนี้ยจบ B แล้วกำลังเด้งกลับขึ้นไปเป็น C แล้วเดี๋ยวทิ้งกระจาดลงมาอีกรอบหนึ่งเป็น wave 5 สุดท้าย จริงๆ ตรงนี้อาจจะเป็นในรูปแบบของ irregular flat หรือ irregular failure flat หรือเปล่าก็ยังเป็นไปได้อยู่ เห็นไหมตรงนี้ถ้าเรามองแบบกว้างๆหน่อยเราก็จะเห็นค่อนข้างที่ชัดเจนว่า A นะครับ A อาจจะเป็น A B C ตรงนี้จบ B ไปแล้ว แล้วจบ C failure แล้วก็ทะลุลงมาทำ wave 5 สุดท้ายเลยไหมหรือ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ A แล้วมัดรวมไปเป็น A B C ตรงนี้เป็น B แล้วเดี๋ยว 1 2 3 4 5 ไปเป็น C เสร็จแล้วค่อยเทกระจาดลงมาอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ซึ่งมันก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ และไวขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าแอดดูเป็น time frame week ดูแค่ภาพรวมใหญ่ยังบอกเอาง่ายๆสรุปให้ก็คือว่ามันยังอยู่ใน downtrend อยู่ และราคาก็ยังถ้ามองในภาพรวมอยากจะ DCA อ่ะมันถือว่าซื้อได้ถือว่าราคาต่ำมากพอสมควรแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรอการกลับตัวของกราฟจริงๆนะยังไม่เห็นการกลับตัวนะครับณตอนนี้สำหรับ BTC เนาะก็ยังคงมองว่ายังมีdownside ที่ยังคงเหลือช่องว่างให้ลงได้อีกอยู่นะประมาณสักเกือบๆ 7-8 พันเหรียญนะครับ ตรง gap ตรงนี้downside ที่จะรอไปเจอกันที่ประมาณ 10,000 เหรียญลงไปนะครับ support สุดท้ายที่เราอาจจะได้เห็นกันในระยะอันใกล้ๆนี้นะครับ ก็ยังไงอยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Elliott Wave 125i นะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินออกมานับกราฟให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดนะครับ ไม่ลง detail อะไรมากมาย เพราะว่ามันนับในโทรศัพท์นะครับ มันไม่ได้ใส่รายละเอียดที่จะต้องมานั่งตีฟิโบนัชชีนับ wave เล็กๆ ย่อยๆ loop ๆซูมเข้าซูมออกอย่างนั้นแอดก็จะนับเฉพาะให้ภาพรวมใหญ่ๆนะครับแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาร่วมกับมุมมองหรือไอเดียของตัวเองที่ มีมานะครับมาประกอบกันก็ได้นะครับ ส่วนจะตัดสินใจซื้อหรือ buy อะไรยังไงตรงนั้นนะมันอยู่ที่ สิทธิส่วนบุคคลนะเป็นพอร์ตของตัวเองก็ต้องไปลองคำนวณกันเอาเองนะครับ ตรงนี้แอดจะไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่มา เปิดมุมมองของแอดมินเองนะครับว่ามุมมองแอดที่แอดมองอยู่นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด่นเว็บ125เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ